อยากขายของตลาดนัดขายอะไรดี รวม 30 ของน่าขายในปี 2023 1. ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นทอดเป็นสินค้าราคาไม่แพงที่ขายดีเป็นอย่างมาก ใช้เงินลงทุนน้อย แต่พ่อค้าแม่ค้าก็เยอะเช่นกัน ดังนั้นไอเดียและกลยุทธ์การขาย รวมถึงคุณภาพของสินค้าและบริการนั้นสำคัญมาก 2. หมูปิ้งเนื้อย่าง หมูปิ้งเนื้อย่างเป็นเมนูที่ต้องมีทุกตลาดนัด เพราะอร่อยกินง่าย ถือเดินกินก็ได้ แถมลงทุนแค่หลักพันก็เริ่มเปิดร้านได้ สำหรับคนที่อยากขายก็ควรศึกษาสูตรการหมักการย่าง และนำมาฝึกฝนจนได้สูตรที่ลงตัว จะช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้สินค้าดูน่าสนใจได้มากขึ้น 3. ไก่ย่าง ไก่ย่างมีการลงทุนไม่ยาก อุปกรณ์ก็ไม่เยอะ เสน่ห์ของไก่ย่างคือกลิ่นหอมชวนกิน ทานคู่กับข้าวเหนียว และราคาก็ไม่แพง ไม้ละ 10-20 บาทก็อิ่มอร่อยได้ 4. เต้าหู้ทอด เต้าหู้ทอด เผือกทอด ข้าวโพดทอด ก็เป็นสินค้าที่มีความต้องการ และขายง่ายขายดี ยิ่งสมัยนี้มีแฟรนไชส์ทำให้สามารถเริ่มธุรกิจได้ไม่ยาก 5. เฟรนช์ฟราย อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเน้นง่ายๆ เช่นโต๊ะพับ 1 ตัว เก้าอี้ 1 ตัว วัตถุดิบหลักคือเฟรนช์ฟรายพร้อมทอด 1 ถุงใหญ่ๆ อาจจะมีผงปาปริก้า ชีส หรือเกลือ เตาแก๊สปิกนิก ตะแกรงสำหรับตักเฟรนช์ฟราย และถุงพลาสติกสำหรับใส่เฟรนช์ฟราย โดยอาจจะเริ่มจากร้านเล็กๆ พอมีทุนค่อยขยายไป 6. ขายหมูสะเต๊ะ แม้จะดูว่าเป็นเมนูที่ใช้ทุนสูง แต่ถ้าเรามีเงิน 1,000 ก็สามารถเริ่มธุรกิจจากน้อยๆ ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่ม เอาที่มีอยู่มาใช้งาน หลักๆ คือเตาปิ้ง เนื้อหมู กะทิ ผงกะหรี่ แตงกวา พริก ถั่วลิสง ราคาขายอยู่ที่ชุดละ 30-35 บาท กำไรโดยเฉลี่ยก็ประมาณ 50% จากยอดขาย ขึ้นอยู่กับทำเลและความอร่อย 7. เครื่องดื่ม ชา กาแฟ น้ำผลไม้ เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่อยู่คู่ตลาดนัดเช่นเดียวกัน เราสามารถเริ่มจากร้านเล็กๆ ไม่ต้องมีเมนูมาก แต่เน้นบริการและคุณภาพของสินค้าที่ดี และก็อย่างที่บอกในยุคนี้เขามีแฟรนไชส์ให้เลือกลงทุนได้ตามต้องการ มีอุปกรณ์และวัตถุดิบให้พร้อมเปิดร้าน และมีทีมงานให้คำปรึกษา 8. กะเพราห่อ ปัจจุบันกะเพราห่อกลายเป็นเมนูยอดฮิตที่คนสนใจมาก จุดเด่นคือง่ายสะดวกประหยัดราคาไม่แพง ราคาขาย 1 ห่อ 20-30 บาท เลือกได้ว่าอยากได้กะเพราแบบไหน แถมมีเงินแค่หลักพันก็เปิดร้านได้แล้ว แต่ในช่วงแรกอาจจะต้องทดลองตลาดก่อนว่าขายได้มากแค่ไหน แล้วค่อยขยายไปทีละขั้น 9. ร้านขายกับข้าว คนที่อยากเปิดร้านขายกับข้าวจำเป็นจะต้องมีฝีมือในการทำอาหาร รู้จักคำนวณต้นทุนวัตถุดิบอย่างดี ต้องรู้ว่าเมนูไหนทำแล้วจะขายดี เช่น ต้มจืด ผัดกะเพรา ผัดพริก ยำต่างๆ เป็นต้น 10. ร้านข้าวไข่เจียว ร้านข้าวไข่เจียวเริ่มต้นได้ไม่ยาก ตั้งโต๊ะแค่ตัวเดียว อุปกรณ์ก็เอาจากที่เรามี วัตถุดิบหลักก็คือไข่ แผงละประมาณ 110-120 บาท เบอร์ 2 เบอร์ 3 รวมกับวัตถุดิบอื่นๆ เช่น หอม กระเทียม หรือวัตถุดิบต่างๆ ที่จะนำมาใส่กับไข่เจียว ขายกล่องละ 25-30 บาท น่าจะขายได้ขายดีมีกำไรได้ไม่ยาก 11. ขายแซนด์วิช ความน่าสนใจของแซนด์วิชคือทำง่ายราคาไม่แพง เหมาะสมกับคนที่ต้องการความสะดวกมากขึ้น และคนส่วนใหญ่ที่มาตลาดนัดเน้นสินค้าราคาถูกกินอิ่มท้อง ถ้ามีทำเลที่ดีก็สามารถขายได้แน่ หรือจะทำขายช่องทางผ่านทางออนไลน์ร่วมด้วยก็ได้ 12. ขายน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้เป็นเครื่องดื่มที่ทำไม่ยาก แถมยังตอบโจทย์เรื่องสุขภาพ การขายน้ำเต้าหู้สามารถทำกำไรได้ประมาณ 180-200 บาท ถั่วเหลือง 1 กิโลกรัม แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพสินค้าและบริการที่ดีด้วย 13. สินค้าราคาประหยัด ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เราต้องประหยัดมากขึ้น สินค้าขายดีในตลาดนัดจึงเป็นสินค้าราคาประหยัดที่ในร้านมีทุกอย่างให้เลือกได้ตามต้องการ แถมราคาไม่แพง ครบทุกหมวดหมู่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือช่าง อุปกรณ์แต่งบ้าน สินค้าพลาสติกต่างๆ อุปกรณ์แต่งบ้าน เป็นต้น 14. ขายสินค้ามือสอง ในสมัยนี้สินค้ามือสองนั้นเป็นอะไรที่ฮอตฮิตเป็นอย่างมาก เนื่องจากราคาถูกและสภาพดี ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไร แต่มีทำเลตลาดนัดดีๆ อาจจะลองเริ่มต้นจากการขายสินค้ามือสองที่เรามีอยู่ เช่น เสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋า แล้วถ้าเกิดว่าเราขายได้มีทุนมากขึ้น ก็อาจจะขยับขยายไปหาสินค้าจากแหล่งอื่นมาขายเพิ่มเติมได้ 15. ขายงานแฮนด์เมด งานแฮนด์เมดนั้นจะได้รับความสนใจมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับไอเดียผลงาน และยิ่งปัจจุบันมีแพลตฟอร์มออนไลน์แล้ว ก็อาจจะทำให้เรามีรายได้จากการขายมากกว่าที่คิด 16. ชุดชั้นใน ชุดชั้นในมีโอกาสที่จะขายได้กำไรสูง อ้างอิงราคาจากร้านขายส่ง บางแห่งกำหนดราคาขายปลีกหน้าร้านอยู่ที่ตัวละ 85-125 บาท โดยลูกค้าที่ไปรับมาขายจะมีทั้งขายในตลาดนัดและช่องทางออนไลน์ คนที่ไปรับมาขายจะได้กำไรเฉลี่ย 60-100% เป็นต้น 17. ต้นไม้ดอกไม้ วิธีการขายก็มีทั้งเพาะต้นไม้เองแล้วขาย หรือจะไปรับมาขายอีกที สิ่งสำคัญคือเราจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการเพาะเลี้ยงต้นไม้ที่เราขาย ให้ความรู้ลูกค้าได้ และในร้านอาจจะขายอุปกรณ์เกี่ยวกับการปลูก การจัดสวน จะช่วยเพิ่มหารายได้มากขึ้น 18. รับสินค้าจากโรงงานโดยตรง มีหลายโรงงานที่ขายสินค้าในราคาส่งเพื่อให้เรานำไปขายต่อ วิธีการขายก็ไม่จำกัดจะขายที่ตลาดนัดหรือจะเปิดร้านเองก็ได้ รวมถึงอาจจะได้ช่องทางออนไลน์มาช่วยเพิ่มยอดขายก็ได้ 19 เคสมือถือและอุปกรณ์เสริม ที่สินค้าในกลุ่มนี้ขายดีนั้นเกิดจากที่ปัจจุบัน มือถือแทบจะกลายเป็นปัจจัยที่ 5 ในชีวิตของเราไปแล้ว หากสนใจที่จะขายเราสามารถรับสินค้ามาจากแหล่งขายส่ง เพื่อมาขายต่อในตลาดนัด ราคาขึ้นอยู่กับรูปแบบสินค้าและคุณภาพ นอกจากนี้เราควรมีความรู้ในการรับเปลี่ยนฟิล์ม ติดกระจกกันรอย จะได้ครบวงจรและขายได้ง่ายขึ้น 20 สินค้าเกี่ยวกับการป้องกันโควิด นอกจากมือถือแล้วสิ่งที่เรามักจะพกติดตัวในปัจจุบันก็คือ แอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย ATK หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันโควิด แน่นอนสินค้าเหล่านี้นั้นยังเป็นที่ต้องการและสามารถขายได้อีกในระยะยาว 21 เสื้อยืด เสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่ม คือปัจจัย 4 ที่ขายดี โดยเฉพาะเสื้อยืดที่ราคาไม่แพง ยิ่งเสื้อยืดที่มีสกรีนข้อความลวดลายคำคม คำยอดฮิตติดกระแส ก็จะช่วยทำให้เสื้อยืดเหล่านี้ขายง่ายขายดีได้มากขึ้น 22 กระเป๋าแฟชั่น เทคนิคการขายกระเป๋าแฟชั่นให้ได้กำไรมาก คือต้องตามเทรนด์และความต้องการให้ทันยุคทันสมัย ถ้าได้แหล่งสินค้าราคาถูก โอกาสขายได้กำไรก็มีมากขึ้น 23 ร้าน gift shop เครื่องประดับแฟชั่นเหล่านี้ล้วนได้รับความสนใจจากบรรดากลุ่มลูกค้าสาวๆ เด็กนักเรียน วัยรุ่นจะนิยมเป็นพิเศษ พ่อค้าแม่ค้าที่สนใจจะนำเครื่องประดับมาขายนั้น จะต้องติดตามกระแสความนิยมตลอดเวลาด้วย 24 เครื่องมือช่าง คนที่จะขายเครื่องมือช่างจะต้องมีความรู้ในการใช้เครื่องมือ เพื่อที่จะสามารถแนะนำวิธีการใช้งาน และการเก็บรักษาเครื่องมือให้แก่ลูกค้าได้ด้วย 25 อุปกรณ์สำหรับเด็ก เสื้อผ้าเด็ก อุปกรณ์สำหรับเด็กถือเป็นสินค้าที่ขายดีตามตลาดนัด เพราะส่วนใหญ่พ่อแม่ผู้ปกครองที่ไม่มีเวลาไปเดินห้าง หรือไม่มีเงินมากพอสำหรับการซื้อของแพงๆ สามารถมาเลือกซื้อสินค้าเหล่านี้ตามตลาดนัด ซึ่งก็มีคุณภาพที่เหมาะสมกับราคา ที่สำคัญสามารถเลือกสินค้าหลากหลายได้ตามต้องการ 26 น้ำหอม เราจะเห็นได้ว่าตามตลาดนัดบางที่มีร้านขายน้ำหอมมากกว่า 1 ร้าน เทคนิคที่จะทำให้ขายดีก็คือ คนขายจะต้องมีความรู้ในเรื่องของน้ำหอมแต่ละชนิด ต้องแนะนำลูกค้าได้ ต้องเสนอตัวเลือกให้กับลูกค้าตัดสินใจได้ง่าย โดยเราสามารถไปรับน้ำหอมจากตัวแทนจำหน่ายหรือโรงงานมาขายได้ 27 ผ้าปูที่นอน หมอน ผ้าห่ม เทคนิคการขายสินค้าที่ดีคือต้องให้สินค้าดูทันสมัยและแปลกใหม่ 28 นาฬิกาข้อมือ นาฬิกาแขวน นาฬิกาปลุก เทคนิคการขายคือต้องพยายามสรรหาสินค้าที่แปลกใหม่ สวยงาม ตั้งราคาขายในราคาที่ไม่แพงจนเกินไป 29 แว่นตา แว่นแฟชั่น เป็นสินค้าที่ลงทุนไม่สูงและขายได้เรื่อยๆ สำหรับแว่นตาทั้งแว่นสายตาหรือแว่นกันแดดแฟชั่นต่างๆ เราสามารถไปรับสินค้าจากโรงงานหรือแหล่งขายส่งแล้วนำมาเปิดร้านขาย และเราต้องรู้จักการแนะนำสินค้าให้ลูกค้าตัดสินใจเลือกซื้อได้ 30 จาน ชาม ช้อน อุปกรณ์สำหรับทำครัว รูปแบบการขายส่วนใหญ่มักจะกองแยกชนิดไว้ให้ลูกค้าเลือกราคาก็ตามแต่คุณภาพ ตั้งแต่ใบละ 10 บาท หรือแพงกว่านั้นขึ้นอยู่กับวัสดุ บางร้านขายชามสำหรับที่เข้าไมโครเวฟได้ก็เหมาะสมกับแม่บ้านยุคนี้มาก ก่อนที่จะเลือกว่าขายสินค้าใดๆก็ตาม เราควรสำรวจความต้องการของตลาดเป็นหลัก ในยุคนี้กระแสสังคมมีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว และการขายสินค้านั้นไม่ใช่ว่าจะเน้นแค่ราคาถูกอย่างเดียว ควรจะเน้นที่คุณภาพด้วย เพราะใครๆก็อยากได้ของที่ทั้งถูกและดี